รับซื้อรถให้ราคาสูงที่สุดนะครับ รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ รถเข้าใหม่แทบทุกวันนะครับผม ให้ราคาสูงจริงนะฮะ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะอ่ายิ่งสวยเรายิ่งให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้น และมีทีมงานไปรับรถถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่สามจังหวัดชายแดนใต้หรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราไปรับซื้อถึงหน้าบ้านโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยนะครับผมอ่าไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ add ไลน์ แอท ดับเบิลยู หกสามห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลย แอท ดับเบิลยู หกสามห้า นะครับผม โอเคครับผม ไปไปชมรถที่น่าสนใจกันดีกว่านะฮะ ของหายากโคตรๆนะครับคุณผู้ชม คันนี้เป็น Suzuki จี ดี หนึ่งร้อยสิบ ที่วิ่งน้อยมากๆนะฮะ คันนี้เนี่ยวิ่งแค่ หกพัน โลเท่านั้นคุณผู้ชมครับ เบาะหลังเนี่ยนะฮะมันขาดนิดนึงผมหุ้มให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ วิ่ง หกพัน โล ผมล้างคาบูให้เรียบร้อยแล้วเชื่อไหมฮะ ผมจอดเอาไว้รอเล่มนะครับคุณผู้ชม หนึ่ง เดือนนะฮะ จอดรอเล่มเอาไว้ หนึ่ง เดือน สตาร์ททีเดียวติดตลอด โดยที่ยังไม่ต้องโช้คเป็นไงคุณผู้ชมสดไหมเนี่ยเดี๋ยวดูให้ดูนะ นี่ท่อเย็นๆด้วยนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดูอีกทีแหละ แต่อันเนี้ยให้ดูก่อนนะครับผมว่าทีเดียวติดนะครับผมนะให้ดูเล่มตรงนี้กันนิดนึงนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นเล่มนะมาเรียบร้อย แต่ว่านี่ครับ <coughs> มันชื่อเป็นของอยุธยาแคปิตอลนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้คันนี้นะ รวมโอนฟรี เพราะฉะนั้นจะรับเป็นสัญญาซื้อขายไปก่อนนะครับ กับสำเนารถนะอ่าแล้วเดี๋ยวส่งเลขที่เอ่อส่ง บัตรประชาชนมานะครับผมเดี๋ยวผมจะโอนเปลี่ยนชื่อให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคันนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูราคากันอีกทีหนึ่งด้วยนะฮะอ่ะมาดูกันก่อนสภาพรถเป็นยังไงกันบ้างเอาตรงๆคันนี้จริงๆถือว่าสภาพสวยมากๆมันจะมีตำหนิอยู่นิดนึงนะครับผมอ่าประมาณ สองสาม จุดนะครับคือหนึ่งนี่ฮะเวลาเขาขนของแล้วเขามัดเนี่ยมันโดนนะครับผมนะแล้วก็อ่าเนี่ยครับอันนี้เขาจอดคลุมผ้านะก็อาจจะมีขี้เกลือขึ้นบ้างแต่เห็นไหมครับว่ามันสีเดิมโรงงานเลยนะมีขึ้นขี้เกลือขึ้นบ้างนี่เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติคุณดูดิฮะแข้งสวยเลยเห็นไหมประกงประเก็นเนี่ยเรียบร้อยเลยเดิมหมดทุกจุดนะครับผมยางเยิงพร้อมใช้งานนะฮะอ่าโซสเตอร์นี่ครับยังเหลือๆนะครับผมตามสไตล์ หกพัน โลครับแฮนด์เทิร์นเดิมทั้งหมดนะฮะเข็มมงเข็มไมล์ขึ้นทำงานหมดนะครับผมคลัตช์นิ่มๆเครื่องนิ่มๆบอกเลยครับขี่แล้วเพลินนะฮะอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นบังโคลนหน้าบังโคลนหน้าเนี่ยเป็นส่วนที่คลุมผ้าแล้วมันไม่โดนนะครับมันก็เลยมีความขุ่นขึ้นบ้างนะครับโดนแดดเลียแต่นี่ฮะดูในส่วนที่ ผ้าคลุมถึงเนี่ยฮะเงาแวบเลยคุณผู้ชมบ่งบอกอะไรรู้ไหมครับก็คือมันชุดสีเดิมโรงงานเลยนั่นเองครับคุณผู้ชมครับนี่ถ้อยเสียเดิมๆโรงงานสวยใสใหม่กิฟครับคุณผู้ชมครับมีตัวสตาร์เท้ามาให้เราด้วยบอกเลยว่าว่าของหายากจริงเพราะ จี ดี หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยเป็นอะไรที่ถึกอึดถึกทนขนของได้ดีนะครับหลายคนเรียกว่ารถส่งแก๊สกันเลยทีเดียวแต่เป็นรถสี่จังหวะในยุคสมัยใหม่แล้วปี สองพันสิบหก แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะฮะแล้วที่สำคัญหาไม่ได้อีกแล้วนะคุณมีตังไปซื้อเงินสดมือหนึ่งก็ไม่มีขายให้คุณอีกแล้วนะครับผมนี่หายากขนาดนั้นนะครับแล้วเป็นแบรนด์ Suzuki เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นด้วยนะครับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดูกันนะครับผมจับถ้อยเสียให้ดูอีกทีหนึ่งเห็นไหมฮะคลิปคลิปเรายังไม่ได้แบบ uncut ไม่มีตัดไม่มีอะไรเลยนะครับผมมาสตาร์ทให้ดูกันเลยนะฮะ นี่ฮะทีเดียวติดเลยคุณผู้ชม แบบสดอะมันสดจริงนะครับเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวนะครับนี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดหมดนะครับด้านหน้า เห็นไหมฮะ อ่าซ้ายขวาด้านหน้า ซ้ายขวาด้านหลังนะครับ นี่ ติดครบหมดนะครับ นี่ฮะไฟท้ายติดนะครับไฟเบรกติดนะครับผมมีเสียงป้ายทะเบียนเล็กน้อยบิดให้ดูควันขาววันนี้หนึ่ง ควันขาวไม่มีนะครับแล้วก็เกียร์ของเขาเนี่ยมีคลัตช์มือจริงครับแต่ว่าเกียร์เนี่ยจะใช้เป็นเกียร์เหมือนเกียร์เวฟนะคือเกียร์เป็นเกียร์วนนะฮะ นี่ฮะเป็นเกียร์วนนะครับแต่ว่าใช้คลัตช์มือเท่านั้นเองนะครับไฟสูงไฟต่ำมาดูระบบไฟกันดีกว่าไฟหน้าสูงต่ำติดครบนะครับผมอ่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเรา test ให้ดูแล้วนะติดครบหมดนะครับ น่าใช้มากคุณผู้ชมหุ้มเบาะมาใหม่ใสกริบเลยครับผมมีสวิตช์ off run มาให้เราด้วยปั๊บนี่กดปุ๊บปิดปั๊บนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่าตัวนี้เป็นคอร์บูเรเตอร์นะฮะก็รองรับ เก้าเอ็ดเก้าห้า โซฮอนะครับผมเดิมๆเลยเครื่องสดมากก็ระดับจอดทิ้งเอาไว้หนึ่งเดือนสตาร์ททีเดียวติดอันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับเรียกว่าเครื่องมันใหม่มากมัน หกพัน โลแท้มีถังน้ำมันสำรองมาให้นะครับสมมุติใช้ใช้แล้วน้ำมันหมดนะครับเราสามารถบิดเพื่อใช้ถังน้ำมันสำรองหรือก๊อกสองได้นะครับแล้วแต่จะเรียกนะเลขคงเลขเครื่องตรงทั้งหมดตัวเช็คมาให้เรียบร้อยนะครับผมมาว่ากันเรื่องราคาดีกว่าถ้าสภาพแบบเน่าๆเย็นๆมันก็หมื่นกว่าบาทแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่คันนี้เครื่องมันสดมันวิ่งน้อยนะครับผมแล้วอย่างที่คุณเห็นมีเล่มแล้วแต่นะฮะเราจะขายในราคาแค่เพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทและรวมโอนให้ฟรีอ่าฟังกันชัดๆนะครับ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทรวมโอนให้ฟรีข้อแรกนะฮะคือคุณไม่ต้องไปเสียอีก สองพัน สามพัน ทำเรื่องโอนนะครับผมอ่าคุณจบเลยในราคานี้นะฮะอันนี้อันดับแรกนะครับบริการอ่าอย่างที่สองส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงอ่าเหนือใต้ออกตกสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีอยุธยาฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแล้วนะครับคือส่งฟรีโอนฟรีนะครับเท่านั้นไม่พอนะบริการที่สองเราตรวจเช็คสกรีนยี่สิบจุดหุ้มเบาะให้ถ่ายของเหลวให้อีกคุณผู้ชมเอาไปใช้งานได้เลยทันทีแกะห่อพร้อมใช้นะครับผมอันนี้บริการที่สองส่วนบริการที่สามเรารับประกันตัวเครื่องยนต์จากทาง Wolfper Bike ให้อีกหนึ่งเดือนด้วยจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงการรับประกันนะครับผมเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวโคตรคุ้มครับคุณผู้ชมครับเอาง่ายๆว่ารถหมื่นกว่านะฮะจะมาเทียบกับรถวิ่ง หกพัน โลได้ยังไงนะครับผมนี่สมมติคุณซื้อมาอ่ะอย่างคันที่แล้วเนี่ย ที่ผมขายไป หมื่นห้าหมื่นหก นะครับผมคือปั้นอีกเยอะนะฮะกว่าจะถึงประมาณนี้อ่ะหลายคนก็เถียงบอกว่าเออถ้าหาแหล่งดีๆก็อาจจะปั้นได้นะครับผมไม่เกิน สองหมื่น จริงครับแต่ว่าเลขไมล์คุณไม่สามารถหาเครื่องที่มันสดจริงแบบ หกพัน โลแบบนี้ได้นะครับผมและถ้าเกิดคุณจะซื้อรถสไตล์นี้ราคาฉีกประมาณนี้แน่นอนฉีกกว่านี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคุ้มค่าคุ้มราคาและหาไม่ได้อีกแล้วราคาสองต้นๆครับไม่ต้องซีเรียสเลยนะฮะแล้วโอนฟรีๆคือคุณนอนอยู่บ้านรอเอกสารเท่านั้นเลยนะครับผมสะดวกสบายมากๆเรียกว่า one stop service เลยนะครับส่วนต่างจังหวัดไกลๆนะครับเราก็ช่วยออกค่าส่งให้ส่วนหนึ่งค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยโคราชชลบุรีเนี่ยผมคิดอยู่แค่ห้าร้อยคุณผู้ชมคิดดูค่ารถค่าน้ำมันเนี่ยห้าร้อยมันเอาไม่อยู่อยู่แล้วนะฮะแต่ Wolfper Bike จัดให้คุณลูกค้าได้นะครับผมจัดไปนะครับ สองหมื่น สามพันเก้าร้อย รวมโอน รวมส่งฟรีกรุงเทพปริมณฑลส่วนต่างจังหวัดช่วยออกค่าส่งค่าส่งโคตรถูกถูกที่สุดในไทยนะครับใครจะขายใครจะ turn เรารับซื้อรับ turn ให้ราคาสูงทั่วประเทศไทยอยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนั่นได้นะครับผมให้ราคาสูงปี๊ดโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นนะครับให้ราคาสูงนะฮะแล้วก็ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนี่ของจริงนะครับผมอ่ะนะฮะรถที่ร้านเนี่ยลูกค้าค่อนข้างตามกันเยอะนะครับบางที ห้า นาที สิบ นาทีจบกันเรียบร้อยแล้วนะฮะทำยังไงให้ทันท่วงทีนะครับต้องบอกได้เลยว่าต้องโทรจองให้ไวเลยนะฮะของแท้เจ้าของร้านต้องพูดไม่จาไม่รู้เรื่องนะครับผมพูดสุภาพแต่พูดไม่รู้เรื่องนะฮะเออาจจะลดราคาเออาจจะลดราคานะครับอันนั้นประมาณนั้นขำๆนะครับคุณลูกค้านะอาจจะได้ไม่เครียดกันนะครับผมคันนี้สวยครับบอกเลยว่าสวยอ่ะถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสเรื่องรอยตรงนี้นะมันไม่ได้มีผลกับการขับขี่อยู่แล้วมันเป็นรอยการใช้งานครับคุณผู้ชมโอเคนานๆจะหา จี ดี สภาพสวยๆแบบนี้มาได้นะครับไม่ควรพลาดครับคุณผู้ชมครับโอเคจัดไปเดี๋ยวไปดู Monkey กันต่อครับ Honda Monkey มาแล้วนะครับใครที่ถามหาอยู่ตามหาอยู่นะครับผมอยากได้ราคาเบาๆปีสดๆใหม่ๆนะครับผมมีของแต่งมาบ้างคันนี้จัดหนักจัดเต็มให้คุณเลยนะครับคันที่แล้วเนี่ยเจ็ดแปดเก้า เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วิ่งพันโลนะฮะขายไปอย่างไวเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวคันนี้ตลาดแตกแน่นอนคุณผู้ชมครับเพราะคันนี้นะฮะอ่ะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ครับคุณผู้ชมแล้ววิ่งมาก็ไม่วิ่งไม่ได้เยอะนะฮะ สองพันห้าร้อย กิโลเท่านั้นนะครับผมกุญแจสำรองมี book service มีนะครับมีที่จับมือถือของ Motowolf นะฮะแล้วก็มีตัว balance hand นะครับผมนี่หนึ่งตัวนะฮะเท่านั้นไม่พอนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ นะบังโคลนหน้าเนี่ยเขาบังโคลนหน้าเดิมนะฮะแต่ว่าเขามีตัวกดบังโคลนหน้านะครับผมให้ไปอยู่ด้านล่างนะเขาแต่งแบบนี้ทำไมเขาแต่งแบบนี้ให้มันดูคลาสสิกนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยอ่าบังโคลนหน้าเนี่ยมันจะมาอยู่ด้านบนนะครับผมพอมันมาอยู่ด้านบนติดตรงนี้นะฮะมันจะออกดูเป็นแบบแนวกึ่งวิบากมากกว่านะฮะอันนี้จะออกแนวคาเฟ่แนวคลาสสิกนะครับตัวนี้แพงมากๆ Moritech นะฮะตัวนี้เป็นพันนะคุณผู้ชมรูปลิง Monkey แบบนี้เอาไว้ปิดแตรนะครับไม่ให้แบบว่าหินอะไรพวกนี้กระเด็นไปโดนแตรได้นะครับอันนี้มีของเดิมให้นะเดี๋ยวผมวางไว้ให้ด้วยนะครับผมมีของเดิมให้มีอุกเออจุกอุดนะครับผมของ Moritech นี่ Monkey นะครับผมของ Moritech นะฮะลิ้นพันกันแบบแบบไม่รู้เป็นไรนะฮะอุดทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคุณผู้ชม นี่ฮะสวยงามมากๆสีแดงเนี่ยเป็นสีที่แบบแต่งขึ้นมากนะนี่นะฮะฝั่งนี้เป็นกล้วยนะครับ Monkey จริงๆเลยส่วนด้านหลังนะครับผมนี่ครับ G ครับนะฮะของแท้นะคุณผู้ชมเป็นพันเช่นเดียวกันถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบเนี่ยถอดขายออกได้เลยนะครับคนแห่กันรอซื้อเลยนะนี่ครับ Spoon ล้อหลังของ G ครับแท้เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะนี่บาร์โค้ดยังไม่หลุดบาร์โค้ดยังไม่หลุดเลยนะครับผมสปริงสีแดงนะครับจริงๆรถสีแดงกราฟิกสีนี้นะฮะสีเทากราฟิกแดงเนี่ยแต่งง่ายมากคุณผู้ชมแค่เอาง่ายๆนะเอาโช้คค่ายแดงมาใส่นะไม่ว่าจะเป็นแบบ เค วาย บี ไคบ้านะครับ วาย เอส หรือ Profender อันนี้โฆษณาให้เลยละกันนะครับผมเคยมาใส่แล้วรถของผมเองเนี่ยใครที่ติดตาม อี พี Monkey รถของผมเองเนี่ยผมจะใส่ของไคบ้าเพราะผมเบื่อแบบพวกอ่าเบื่อแบรนด์ Öhlins เบื่ออะไรแล้วนะไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่าอยากลอง feeling ใหม่ๆนะครับผมไคบ้าดีมากต้องเป็นตัว Elite นะคุณผู้ชมเอออันนั้นของดีเจ๋งจริง นี่แข้งเครื่องสวยเลยนะครับผมตัวนี้ถ้าใส่โช้คตัวนั้นนะโคตรหล่อบอกเลยว่าโคตรหล่อจริงนะฮะของผมเป็นรถสีเหลืองนะไปใส่ตัวนั้นมันเป็นสปริงแดงก็หล่อน้อยลงหน่อยนะครับอ่ะแข้งเครื่องสวยตัวนี้เป็นตัวห้าเกียร์โฉมใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้ยาวๆทนๆได้เลยนะฮะอ่ะคันนี้มีติดอยู่อย่างหนึ่งคือรถเนี่ยเพิ่งไปปิดเล่มมานะครับเพราะฉะนั้นรอเล่มนิดนึงแต่ใครที่ติดตาม Wolfper Bike มาดีจะทราบกันอยู่นะครับผมได้เล่มทุกคันนะฮะทุกคันทุกคนแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะรอนิดนึงมีเล่มปกตินะครับถูกต้องตามปกติเราแค่ปิดยอดค้างชำระให้เท่านั้นเองเดี๋ยวเขาผลิตเล่มทำเล่มอะไรเสร็จสับเรียบร้อยเขาก็ส่งมาให้นะครับผมอ่ะรับประกันนะฮะรับประกันการโอนรับประกันว่ามีเล่มทุกคันแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะโอ้โหรถอย่างสวยเลยนะคุณผู้ชมคันนี้ไม่มีล้มไม่มีชนและไม่มีแม้กระทั่งล้มแปะด้วยนะฮะผมตรวจเช็คมาแล้วเป็นอย่างดีนะครับผมเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมสภาพโดยรวมเรียกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ up up เลยแล้วตัวนี้ห้าเกียร์เป็นตัวโฉมใหม่เนี่ยประหยัดน้ำมันมากๆนะเครื่องบล็อกเดียวกับกลอมนะคุณผู้ชมแต่จริงๆอ่ะบล็อก main หลักเขาก็คือเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านั่นแหละฮะแต่คุณสมบัติวัสดุอะไรพวกนี้เขาค่อนข้างจะให้มาดีกว่านะครับนี่จับท่อไอเสียตรงที่เป็นโลหะเลยนะครับอ่ะมอกตรงถังน้ำมันยังอยู่เลยสวยมากๆสวยยันคอเห็นไหมฮะสวยจริงนะครับผมมาสตาร์ทรถกันดีกว่านี่ครับทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยนะครับมาดูควันขาวกันนี่นี่นะครับผมควันขาวไม่มีนะครับระบบไฟเป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะหรือที่เราเรียกกันว่า Full แอล อี ดี นั่นเองคุณผู้ชมสูงต่ำ Daytime Running Light อะไรพวกนี้เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับไฟท้ายก็ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลัง แอล อี ดี หมดเลยนะครับผมนี่ฮะซ้ายขวาติดนะครับไฟท้ายนี่เรียบร้อยนะฮะควันขาวไม่มีมาดูกดที่หน้าจอกันดีกว่าว่าเป็นกดอะไรได้บ้างนะครับอ่ะตึ๊บอ๋อ select อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้สามารถกดดู trip A กดดู trip B นะครับผมแล้วก็ total ดูได้สามอย่าง trip A trip B total นะครับแล้วก็สามารถกดเซตใน trip A กับ trip B ได้นะครับแผงโครงแผงคอสวยงามนี่ไม่มีคดงอดุ้งตอกใดๆมาทั้งสิ้นนะครับผมมาเดี๋ยวให้ราคาเราเล้ากันไปเลยดีกว่ากด Switch off run ปั๊บเข้าให้คันที่แล้วปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยัง เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อย เลยนะคุณผู้ชมนะตัวนี้ปี ยี่สิบสอง แล้ววิ่งแค่ สองพัน โลด้วยของแต่งทั้งคันนี้ให้ไปด้วยเลยนะครับผมกุญแจแท้สองดอกมีอ่า book service ให้ครบถ้วนนะครับผมตัวนี้ขออนุญาตเปิดราคาแค่เพียง เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทช้าอดแน่นอนครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะ เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทได้ไปยี่สิบสองเลยนะครับแค่ตัวกดโช้คตัวนี้ก็เป็นพันแล้วนะตรงนี้อีกก็เป็นพันนะครับผม G ครับอีกเป็นพันนะคุณผู้ชมตัวอูดสปูนโอ้โหคันนี้ใครได้ไปโชคดีมากๆนะครับผม เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อย รวมส่งให้อีกฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ตกส่งได้ทั้งนั้นนะฮะอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยแล้วดูดิฮะพอบางคนหน้าไปอยู่ข้างล่างแล้วมันหล่ออ่ะคุณผู้ชมเอาไปถ่ายถ่ายรูปจิบกาแฟนะฮะขี่เที่ยวกับเพื่อนนะบอกเลยเลยสาวเหลียวสาวหลงนะครับมันน่ารักครับผมคนขี่หน้าตาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่จะเป็นหน้าตาแบบผมไม่ไม่ได้หล่อเหลาเอาการอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าขี่คันนี้นะครับบอกเลยครับว่าสาวเหลียวแน่นอนนะฮะคือรถมันน่ารักจริงนะครับผมอ่าคนที่ไม่ได้เล่นรถไม่ได้ดูรถเนี่ยเห็นแล้วยังรู้เลยว่าเฮ้ยรถสวยรถน่ารักนะฮะมันเป็นเสน่ห์นะครับมันเป็นงานศิลป์ที่สามารถขับเคลื่อนได้คุณเอาไปขี่ซื้อแกงคุณเอาไปขี่ขี่ซื้อพวกแบบกาแฟกาแฟนะผมบอกได้เลยนะฮะว่า ชิคนะครับผมชิคจริงนะฮะอ่ะแล้วเป็นแบรนด์ Honda ด้วยนะครับเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะมอเตอร์ไซค์นะต้องบอกได้เลยว่าอารมณ์อะไรเนี่ยเขามีรองรับให้เยอะมากๆนะครับแล้วของแต่งเนี่ยเพียบนะคุณผู้ชมของแต่งดีๆนะครับจัดหนักจัดเต็มนะเข้าไปเยี่ยมชมกันในกลุ่มได้นะครับบอกได้เลยว่าน้ำลายสอแน่นอนนะครับผมตัวนี้ใครจะออกทริปก็สามารถใส่มือถือไว้ในนี้ได้นะครับตัวนี้เนี่ยของ Motowolf แข็งแรงมั่นคงนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับคำแนะนำของผมนะใส่สวยๆได้ใส่ของเล็กๆน้อยๆได้อย่าใส่ของหนักนะครับเพราะว่า G-Craft เนี่ยเขาออกแบบมาเน้นความสวยงามนะครับมันจะอาจจะไม่ได้แข็งแรงถึงขนาดว่ารับน้ำหนักได้เยอะๆอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าแพงนะราคานี่โอ้โหโหดจริงโหดจังนะฮะใครที่ใส่ G-Craft รู้กันอยู่นะครับผมว่าของดีแน่นอนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้สามช่องทางจะมีเบอร์โทรศัพท์ผมศูนย์หกสี่ หกสามหกสาม หกสามห้า ศูนย์หกสี่ หกสามหกสาม หกสามห้าราคา เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อย รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีส่งฟรีทั้งนั้นนะครับอันนี้บริการแรกบริการที่สองตรวจเช็คยี่สิบจุดจากทาง Wolfper Bike นะครับระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นะฮะเท่านั้นไม่พอถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีอีกต่างหากนะครับส่วนบริการที่สามรับประกันหายห่วงนะครับเพราะเรารับประกันใจรับประกันเครื่องยนต์ให้นะครับหนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางนะฮะไม่ต้องกังวลว่าจะขี่ไปซ่อมไปนะครับผมจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมครับซื้อแล้วสบายใจหายห่วงต้องที่ Wolfper Bike ของแท้แน่นอนระวังของเลียนแบบนะครับพูดก็อาจจะของเลียนแบบนี้พูดไม่คล่องเท่าผมแน่นอนนะฮะต้องบอกเลยนะครับของแท้ต้องคุยไม่รู้เรื่องครับต้องบอกเลย <laughs> ของแท้เนี่ยโทรมาคุยไม่รู้เรื่องครับมึนๆง่วงตลอดเวลานะฮะทำงานหนักนะครับผมโอเครถทุกคันนะฮะเราตรวจเช็คเป็นอย่างดีและผมจะบอกให้ทุกคันผมลองขี่หมดแล้วนะครับทุกคันผมเป็นคนเช็คเองอันดับต้นเลยก่อนจะส่งงานว่าเฮ้ยคันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องคันนี้เปลี่ยนหัวเทียนนะนู่นนี่นั่นผมเป็นคนเช็คมาเป็นอย่างดีก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณภาพคับแก้วแน่นอนและยังมีอีกหลายสายตาของทีมงานที่คอยสอดส่องว่ารถคันนี้กล้อง service อะไรบ้างเพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าลูกค้าที่ซื้อรถที่ร้านไปแต่ละคันเนี่ยเอาไป happy กันทั้งนั้นเลยนะฮะและไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมลูกค้าหลายๆคนถึงรอซื้อรถที่ร้าน Wolfper Bike นะครับอ่าก็ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่ารอกันเยอะจริงๆบางที สิบยี่สิบ นาที ห้า นาทีด้วยซ้ำก็ไปเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างแลมเบต้าที่ผ่านมานะฮะจบโคตรไวนะคุณผู้ชมต้องเรียกว่าหกนาทีแรกเออต้องเรียกว่าหกนาทีแรก รถระดับแสนหนึ่งคนมั่นใจซื้อในในเวลาแค่หกวิหกนาทีไม่ใช่หกวินาทีหกนาทีนะครับอันนี้ลูกค้าต้องเอาไปตัดสินใจเอาเองว่าของเราเนี่ยคุณภาพคับแก้วขนาดไหนนะครับผมไปวันนี้ลาไปเท่านี้ก่อนบอกได้เลยว่าใครหาไฟกลมนะครับผมวันนี้ได้ไป happy กันทุกคนนะครับสวัสดีครับ